สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามา ชมคลิปนะครับวันนี้ก็ มีล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ต หลวงตามหาบัวนะครับ มานำเสนอทุกท่านนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ เป็น ล็อกเก็ตที่จัดสร้างโดย โรงพยาบาลเปาโลนะครับ สร้างนะครับแล้วก็ ชื่อล็อกเก็ตก็คือมั่นในธรรมนะครับบรรจุ มวลสาร ต่างๆนะครับพิเศษมวลสารมงคลต่างๆไว้มากมายนะครับ ล็อกเก็ตก็จะเป็นล็อกเก็ตงานเขียนสีนะครับงานเขียนสีทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับแล้วก็จะประกบกัน ไว้แบบนี้นะครับจะประกบกันไว้สองข้างนะครับ ประกบกันเสร็จก็ พอเลี่ยมด้านข้างก็จะไม่เห็นตรงนี้เลี่ยมไปแล้วนะครับ ข้างในนี้เป็นมวลสารก็จะรู้จักกันดีนะครับสายตรงก็จะรู้กันดีก็เป็นล็อกเก็ตเขียนสี หน้าหลัง นะครับก็คือเขียนทั้งข้างหน้าข้างหลังแล้วก็วาดได้สวยงามนะครับก็ชื่อรุ่นล็อกเก็ต รุ่นมั่นในธรรม นะครับมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับมีพิมพ์เล็กองค์ที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับสร้างปี 2544 นะครับสร้างในโอกาส ของโรงพยาบาลเปาโลเนี่ยมอบ ทองคำในโครงการช่วยชาติ นะครับที่ท้องสนามหลวงนะครับให้กับหลวงตามหาบัวนำไปเข้าโครงการนะครับ รวบรวมเข้าโครงการต่อไป นะครับพอทำขึ้นมา สำหรับ นำไปมอบนะครับสมนาคุณนะครับให้กับผู้ที่ร่วมถวายทองคำ ในงานนั้นนะครับก็คือถวายทองคำ3 บาทนะครับ3 บาท จะได้ ล็อกเก็ตมั่นในธรรมนะครับพิมพ์นี้นะครับแต่เป็นพิมพ์เล็กนะครับก็ประมาณ300 องค์นะครับที่สร้างนะครับ แล้วก็ถวายทองคำ5 บาทขึ้นไป นะครับก็จะได้ล็อกเก็ตมั่นในธรรมพิมพ์ใหญ่แบบในมือนี้ นะครับซึ่งมีจำนวนสร้าง200 องค์ โดยที่กล่าวมาแล้วนะครับก็คือสำหรับ ท่านมีจิตศรัทธานะครับที่ถวายทองคำเนี่ย นะครับที่ถวายทองคำเนี่ย นะครับ จะมีตัวเลขนะครับกำกับไว้นะครับก็คือหมายเลข3หมายเลข1หมายเลข2ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง300หรือ200ตามพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ที่ว่ามานะครับในส่วน ตัวล็อกเก็ตนะครับที่เขียนกรรมการแล้วก็999เนี่ยนะครับ มีสร้างอยู่40ชุดนะครับแค่นั้นนะครับแจกเฉพาะกรรมการนะครับก็จะเขียนเลข999แจกเฉพาะกรรมการดำเนินงานกรรมการจัดงานติดต่อประสานงานที่มีความสำคัญนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือคนที่เป็นตัวกลางนั่นแหละนะครับที่ รวบรวมทองคำต่างๆมาถวายด้วย นะครับนะ เป็นจุดต่างๆนะครับก็จะเขียนอันนี้ก็อยู่ใน1ในชุดกรรมการก็คือ1ใน50ชุด ที่กล่าวมารวมแล้ว พระชุดนี้ ก็จะสร้างอยู่ พิมพ์เล็กนะครับทั้งหมด300องค์นะครับ พิมพ์ใหญ่200องค์นะครับที่กำกับตัวเลขนะครับดังนั้นพิมพ์ใหญ่ก็จะมี 1-200 พิมพ์เล็กก็จะมี 1-300 ประมาณนั้นนะครับ ส่วนกรรมการจะมีอยู่50ชุดตัวเลขก็จะตรงกันเล็กใหญ่นะครับก็จะมีที่เป็นกรรมการ99เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่50ชุด50ชุดก็คือพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่คู่กัน นะครับ อันนี้มาดูด้านหน้านะครับด้านหลังก็อาจจะไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากนะครับ ล็อกเก็ตเป็นงานเขียนสี ครับงานเขียนสีไม่ใช่ภาพถ่ายแล้วเอามาทำล็อกเก็ตนะครับ สีค่อนข้างจะ สวยงามนะครับสร้างตั้งแต่ปี 44 นะครับปี 44 เป็นลักษณะงานเขียนสีแล้วก็เป็นรูปหลวงตาแล้วก็ลายเส้นค่อนข้างคมชัดนะครับคมชัด ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงนะครับยันดวง นะครับ ยันดวงแล้วก็มีเขียนตัวอักษร มั่นในธรรมนะครับมั่นในธรรมนะครับเส้นคมนะครับเส้นคมท่านต้องดูนะครับเส้นคมมากนะครับเส้นที่เขียนเนี่ยคมไม่ได้หนาเลยนะครับปลายเส้นนี้คมกริบเลยนะครับ ยอดแหลมพวกเนี้ยนะครับเส้นคมนะครับ ก็ยังไม่ปรากฏเห็นของเก๊นะครับเพราะว่าของแท้ก็มีจำนวนน้อย น้อยจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ออกมาแล้วก็คนที่ถวายทองคำในสมัยนั้น ก็ถือว่าเป็นผู้มีอันจะกินนะครับเพราะท่านได้ไปแล้วท่านก็เลี่ยมใช้ หรือก็เก็บบูชาไว้ก็เลยไม่ค่อยที่จะมีหลุดออกมาในสนามเท่าไหร่ นะครับที่เห็นก็หงแหงราคาเล่นหากันก็ ตอนนี้ก็ จะแตะหมื่นนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่นะครับ แตะ ปลายๆแล้วครับหลักพันปลายๆจะเข้าหมื่นแล้วนะครับส่วนพิมพ์เล็ก ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นออกมานะครับก็เห็นแวบๆนะครับแล้วก็มีคนเช่าบูชาตัดไป นะครับก็เอามาให้ชมกันนะครับเล่าสู่กันฟังก็ถือว่าเป็นล็อกเก็ต นะครับที่ได้รับการอนุญาตให้จัดสร้างแล้วก็องค์หลวงตารับรู้ นะครับแล้วก็มีการเมตตาอธิษฐานจิตนะครับในงานบุญประทายข้าวเปลือก นะครับในงานบุญประทายข้าวเปลือกด้วยนะครับดังนั้น ถ้าเห็นล็อกเก็ตนี้นะครับถ้าพอเช่าซื้อนะครับขออภัยนะครับเช่าซื้อ มาเก็บมาบูชาก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ถือว่าเป็นล็อกเก็ตหลักอีกรุ่นหนึ่งขององค์หลวงตาซึ่งในอนาคตก็น่าจะมีการเล่นหากันมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีคนตามหาอยู่ นะครับก็เป็นข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณานะครับก็ถูกผิดประการใดก็เป็นการรวบรวมข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับมาเล่าสู่กันฟัง มาลงไว้เป็นข้อมูล นะครับก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ ล็อกเก็ตมั่นในธรรมนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีทุกท่านครับขอบพระคุณครับ